อ่ะหนูจ่ายพี่เอิญนะจ่ายพี่เอิญ อ่ะจ่ายจ่ายจ่ายไปจ่ายไปจ่ายพี่เอิญ ว่าได้เด้ต้องจังสั้นเพิ่น
อืม
เพราะว่าย้ายมาถ้าจะกินต้องจ่าย ถ้าหนูอยากได้อะไรหนูขอพนะขอหมดตลาดนัดเลย
สมน้ำหน้ายายมันสมน้ำหน้า สอนในร้านคอ
เขาตีกันเนาะอย่าแย่งกันถ้าหนูอยากได้อะไรหนูขอเอาหนูวางที่
ไปมองได้มันขอเบิดติ
ขอ
บ่ น้องไก่ไข่เลยเป็นแผลนะ
อืม
แผลนะคอเขา
นี่ไงลูกมาแล้วมาแล้วมานั่งกิน มา เอาไปนั่ง ตาขึ้นไปฝั่งโน้นตาขึ้นไปฝั่งโน้นตาขึ้นไปก่อน
เอาป้อนดูเอาป้อนดูเอา ป้อน เอาป้อนดูปะเนี่ย
เอาเยอะไป
เนี่ยเขาเอาดอกเขาเอาซื้อมาได้
เดี๋ยวยายแย่งเดี๋ยวอย่าพึ่งนะยายอยู่ตรงกลางก่อน ชึบ มานี่ลูกมา
เดี๋ยวคุณย่าป้อนคุณย่าป้อน
โอเคพอนะ ชึบ
ยายป้อนลองชิมดูก่อนชิมดูก่อนนิดนึง
ตาจับกล้องให้อ่ะ
เออป้อนนี้ป้อนนี้
โอ้โห หนูหยิบกินก่อน
โอ้หนูจะเอามือจับอะไร
สตรอเบอรี่
เออเนี่ยดูก่อนเลย
ขอทิชชู่ทิชชู่อยู่ตรงนี้ตาเดินไป ตาเดินไป
ยกกล่องมาเลย
เดี๋ยว ได้จะทำให้
มันแสบนะมันมาแสบเลยนะ โอ้ยแม่ก่อน เนี่ยมันอร่อยจริงๆนะเนี่ย ไม่กินโอ้โหเอาแต่สตรอเบอรี่
มาแล้ว
ซูมี่บ่สตรอเบอรี่
มาแล้ว
เอิญมีสตรอเบอรี่บ่ลูก
ผู้ข่อยสิบ่อ้วนในจังไหนเดี๋ยวสุดท้ายก็มันข่อยกิน
นี่เฉพาะสตรอเบอรี่
นี่อร่อยเหรอลูก อันนี้เนี่ย มายายทำให้ยายทำให้เดี๋ยวนะ
รีบ เอานั่นออกให้ตาให้แม่
เนี่ย อุ้ยเดี๋ยว
นั่นออกให้แม่
ค่ะ เอานี่ค่ะหนูกินฮะโอเค
ไม่เอา
จ้า หมดแล้วเหรอหนูอ่ะ หมดแล้วเหรอ ซื้อส
นี่บ่สตรอเบอรี่เอา
ตรอเบอรี่เนี่ย
มาจากหาหน่วยแล้วลูก ปาดหัวขวนมานั่งปาดหัวขวนนั่นลูก
กระดาษเปียกมั้มี ยายมีกระดาษเปียกไหมอ่ะ
กระดาษเปียกเขามีบ่ล่ะ
มาหั่น
สะอาดขึ้นมา เอาขานี้ขาไม้
พี่นั่งตรงนั้น นั่งลงก่อนนั่งลงคิดน้อยมา คิดน้อยมา คิดน้อยมาคิดน้อยมา นั่งสวยๆนั่งสวยๆลูกเป็นผู้หญิงนั่งสวยๆโอเค เราเป็นผู้หญิงเรานั่งงาม นี่เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวรอสตรอเบอรี่ก่อน รอสักครู่ ไหนไหนไหน
มาแล้วเนี่ย
เนี่ยนะอ๋อ เนี่ย
อันนี้ถ้าเปียกนะเปียกแล้วเออนี่มาแล้ว
สตรอเบอรี่ เดี๋ยวยายเสียบก้นให้ก่อน ก้นให้ก่อน อันนี้ไงทำยังไงเอา จ้า
นี่มา
เอาพี่มาพี่
นี่มา
ค่ะ อ่ะลูกอ่ะ แกสวย แกสวยยัง
นี่ค่ะสวยสวย
โอ้พี่มาพี่มา
มาสวย
แล้ววงนี้ก็ไม่ดีอ่ะพี่
เอาพี่มากินสตรอเบอรี่ พี่มากินสตรอเบอรี่เร็วพี่เร็ว เออ พี่มากินสตรอเบอรี่ อร่อยไหม โอ้ยอร่อยใหญ่ อร่อยใหญ่ ท้ายเขาก็กิน ขนมกับกาแฟ อร่อย อร่อย หนูมากินสตรอเบอรี่ อร่อยไหมยายให้ ค่ะ อร่อยไหม อร่อยไหม หนูนั่งนิ่งๆนะหนูนั่งอยู่ดีๆนะลูกนะ โอเค เมื่อเอว เอาลูกเดียวแบ่งให้พี่ด้วยแบ่งให้พี่ด้วยมาแบ่งให้พี่ลูกนึงโอเค แบ่งให้พี่พลอยนะ หนูเอาสองลูกพี่พลอยสองลูกโอเคไหมคะ โอเค อ่ะ อันนี้แบ่งให้อยู่แล้วให้อยู่แล้วอ่ะให้สองอัน นี่จะไปไหนโอ้จะไปให้พี่โอ้ไปเอาไปให้พี่เด้อกล้องไป พี่สตรอเบอรี่ให้พี่กิน มาทานบ่หลานข่อย